สวีดัสสวัสดีย้อนหลังวันสงกรานต์ค่ะ และวันนี้เราก็อยู่ที่บึงจระเข้นั่นเองค่ะ ที่นี่ก็จะมีสัตว์น่ารักน่ารักมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาบิบาร่า ปลายักษ์ตัวใหญ่ และกวางตัวใหญ่ที่น่าเกรงขามสุดๆ และที่นี่ก็ยังมีร้านอาหารอีกด้วยค่ะ แถมยังมีคาเฟ่ให้เราได้นั่งชิลกันอีกด้วยค่ะ คุ้มในราคาเข้าฟรีขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูปลาตัวใหญ่กันเถอะ
มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นอกจากในบ่อที่ใหญ่แล้วนะคะ ก็ยังมีในตู้ที่ใหญ่อีก มันคือปลาอะไรเนี่ย ตัวโคตรใหญ่เลย
ว้าว ปลาดูอ้วนมากเลยอ่ะ มันท้องใหญ่มาก ร้านอาหารใช่ไหม
ลืมบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ก็มีร้านอาหารด้วย กินอาหารไปด้วยดูปลาในตู้ไปด้วยสุดยอดจริงๆ เดินมาอีกสักพักเราก็จะเจอบึงแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าตอนนี้ลมแรงมาก แค่เสียงลมเข้ากล้องก็รู้เลยค่ะว่าแรงแค่ไหน ตรงบึงตัวนี้นะคะ เราสามารถตกปลาได้ด้วยค่ะ นี่เลยตัวนี้เขากำลังตกปลากันมันมาก
แล้วตรงนั้นเราก็สามารถไปนั่งตกปลาได้นะคะ
ส่วนเก้าอี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันหันหน้าออกจากสะพาน เราก็ไปนั่งตกปลาตรงนั้นได้เลย เราจะซูมให้ดูชัดๆกันเลยค่ะ มีจนสุดปลายสะพานเลยค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากแน่ๆ
โอ้กุ้ง โอ้ตัวนี้เป็นกุ้งหมดเลยอ่ะ กุ้งหมดเลย
สิงโตขึ้นเลย
ก็
ถ่ายรูปดีข้างหลัง ถ่ายรูปดีใช่
และตอนนี้เราก็ถึงไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โซนนี้จะมีคาปิบาร่า แพะกระต่ายและกวาง ไม่รอช้าเราจะเข้าไปดูกันเลย ยังไม่ทันได้เดินเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เจอกับแพะตัวใหญ่ท้องป่องตัวนี้ ดูเหมือนว่ามันน่าจะท้องอยู่นะคะทุกคน
ว้าย ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่เป็นนี่อยู่สิ
ใหญ่มาก ไม่คิดเลยจะใหญ่ขนาดนี้
อยากจะบอกความรู้สึกตอนแรกที่เห็นมันคือมันตัวใหญ่กว่าในคลิปมากเลยทุกคน
โอ้สวัสดี อุ้ยคาปิบาร่าอ้วน น่ารักจังเลยว้ายมีตัวนั้นด้วยเออ เต็มสีขาว
เอว
เฮ้ยพ่อท้องมันท้องใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวท้องท้อง
เออแพ้ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย มันนอนอืดอยู่ ไม่ต่างจากแมวที่บ้านเลยเฮ้ยมันมันมันกิ้งด้วยอ่ะ
เอ้ยตัวนี้มันไม่เรียนกับคนอ่ะ ไร
มันจะข้ามกระโปรง
ดูลูกคาปิบาร่า คาปิบาร่า
มันนิ่งมากเลยอ่ะ แพ้ตัวน้อยน่ารัก เฮ้ยมองกล้องด้วย เฮ้ยมองกล้องอ่ะ แพ้มองแพ้มองกล้อง แพ้มองกล้อง หน้าตาเหมือนเจ้าของช่องเลยตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็เกิดเหตุการณ์แพะกัดกระโปรงขาดค่ะ มันขาดนิดนึงนะคะ ตัวการก็คือตัวนี้เลยค่ะ โอ้โหแลบลิ้นซะ ดูเหมือนว่ามันกำลังเยาะเย้ยเราอยู่นะคะเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระต่ายค่ะ มันกำลังนอนในกรงนะคะ เราจะไปดูอย่างอื่นกัน
เฮ้ย น่ารักจังเลยเหมือนแมวอ้วน
แพะตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมนะคะ ที่เราเดินออกมาเจอตอนแรก ท่านอนเหมือนแมวเลยค่ะ น่ารักมากเลย และต่อไปเราก็จะเดินไปดูกวางกัน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เขาเปิดไว้ให้เราส่องดูกวางนะคะ แต่ด้วยความที่เราอยากดูใกล้ๆ เลยแอบมาส่องที่ประตูตรงนี้
และตอนนี้เราก็เจอกับฝูงกวางแล้ว ทุกคนเห็นจ่าฝูงตรงกลางไหม กวางตัวใหญ่มากเหมือนที่บอกอยู่ต้นคลิปเลย นี่มันจ่าฝูงชัดๆ เราก็จะวนกลับมาที่เดิมเพื่อล้างมือนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีซิงค์ล้างมือให้เราด้วย แบบว่าเราไปจับตัวสัตว์มาแล้วเราก็จะต้องมาล้างมือตรงนี้ โอเค โคตรดีเลย ต่อไปเราก็จะนั่งรถกอล์ฟนะคะ เพื่อที่จะไปคาเฟ่นั่นเอง โอเค ตอนนี้รถกอล์ฟมาแล้วเราขึ้นไปกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็ถึงทางไปคาเฟ่แล้วค่ะ เราก็จะมาแวะถ่ายดอกบัวสักครู่นะคะ คือมันสวยมาก
นี่มีสระบัวนะคะหลายสีมากจากตรงนู้น แล้วก็มาถึงตรงนู้น มีหลายสีมาก สีเหลือง สีม่วง สีน้ำตาล เอ้ยไม่ใช่ สีเหลือง สีม่วง สีชมพู สีขาว
และตอนนี้เราก็ถึงคาเฟ่แล้วค่ะ ลืมบอกเลยว่าตรงนี้มีปลาคาร์ฟสามารถให้อาหารได้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเลย และนี่เลยค่ะคือปลาคาร์ฟคือมันเยอะมาก ให้อาหารทีคือมากองกันตรงหน้าเลย ตู้กดอาหารปลาก็อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตู้กดอาหารปลาก็จะมีธนบัตร ยี่สิบ บาท แล้วก็เฉพาะเหรียญสิบสองเหรียญนะคะ ด้วยความที่เรามาตอนสงกรานต์นะคะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นฟรีนั่นก็คือ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็จะไปซื้อกันเลย และตอนนี้เราก็ได้มาแล้วค่ะทุกคน
ไปให้อาหารปลากันนะคะ
ใช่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 
โอเค สอดเข้าไปเลยนะคะ ไม่เอาอ่ะ
อ๋อ โอเค สลายสงสัยต้องหันมาทางนี้
เออ
นี่เห็นเห็นไหมเลยยอด มาแล้ว
ยี่สิบบาทได้เยอะมากเลย
ดูตรงนี้อย่าเกินเขต เป็นไงเป็นไง
ไว้มือลื่น
โอ้มาเลย จับ
ไปกันเลย
และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย